สวัสดีครับ
สวัสดีคร
วันนี้อัยู่กับวอลอชอชอนะครับวันนี้มีแค่สองคนเองนะ
บ อาจจะ แปลกๆไปบ้างมีแค่สองคนไหม
อ่าวันนี้สองคนเพราะว่ามีแค่สองคนที่ไปงานมา
ใช่ใช่สิ่งสิบสี่
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของบรรยากาศงานเปิดตัว ซิง สิบสี่ แล้วก็วันนั้นมีถ่าย MV ด้วย
ใช่ มีถ่าย MV ด้วยอ่าใช่
ในงานวันนั้นมีอะไรบ้างฮะ
ต้องเริ่มก่อนว่า
อ่า
ตอนเราไปเนี่ย
ครับ
เราไปแค่กี่โมง
อ่างานเปิดตัว ซิง สิบสี่ เนี่ยเขาจัดจัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมวันศุกร์
ใช่วันที่สอง
วันที่สองมิถุนายนเอ้ยกรกฎาคมเอ้ย
มิถุนาถูกแล้ว มึงจะรีบข้ามเดือนไปไหน
โอเค หลงหลงลืมไปแล้วตอนนี้นะฮะสองมิถุนายนที่ผ่านมาก็คือ
ใช่
มีการจัดงานเปิดตัว สี่สิบสี่ ซึ่งในวันนั้นก็จะมีงานการถ่าย
อ่า
MV ด้วย
ใช่มีแบบให้เชิญชวนแฟนคลับไปถ่าย MV ด้วยอ่า
ถ่าย เอ็ม วีด้วยใช่ซึ่งพวกเราก็ออกจากสถานที่ที่
ณที่ตรงนี้แหละ
หน้าที่ตรงนี้ประมาณสิบโมงเพราะต้องไปทำงานก่อน
ใช่ มีมีงานที่ต้องไปเคลียร์ก่อนก็เลยต้องออกเช้าหน่อย
ใช่ประมาณสิบโมงสิบโมงครึ่งนะฮะ
แต่ว่าก็มีคนตื่นที่เช้ากว่าเรา
ใช่ วันนั้นนี่มีมีเพื่อนผมอะไปตั้งแต่ประมาณหกเจ็ดโมง
ตีห้าก็มีนี่
แต่ว่ามีคนไปถึงตั้งแต่ตีสามแล้ว
เพื่อที่จะเอาแถวหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อที่จะเอาแถวหน้าแล้วก็มีบางคนถึงตั้งแต่สี่ทุ่มวางของ
เจ็ดเค ของเมื่อวาน
ใช่ของวันก่อนแล้วก็วางของแล้วก็
แล้วก็
จองโรงแรมแถวนั้นนอนเลย
สุดจัด
เพื่อแบบเฮ้ยจะได้แบบมายืนถ่าย MV มาดูคอนเสิร์ตอะไรตรงนี้แต่เช้าแต่ว่า
อืม
ของ member ก็จะมีการ run through ตั้งแต่วันก่อนหน้านั้นเขาก็จะขอความร่วมมือว่าเอ้ยอย่าเข้ามาดูเนาะอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนคลับ
ใช่ อ่า อย่าเพิ่งดู อย่าเพิ่งอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ อย่าเพิ่งถ้าถ้าใครแอบมาดูก็อย่าลงโซเชียลหรืออะไรอย่างนี้
อ่าใช่ ก็เหมือนวันนั้นว่าที่อ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าสถานที่ถ่าย MV หรือจัดโชว์ก็คือลานเสาชิงช้าป่ะ
ลาน
หรือว่า
ลานคนเมืองชื่อชื่อลานคนเมืองอยู่ตรงศาลาว่าการกรุงเทพ
อ่า อ่าหน้าเสาชิงช้านั่นแหละ
ใช่ตรงนั้น
ง่ายๆถ้าทุกคนเข้าใจ
คือไม่เคยไปมาก่อนเพิ่งแบบเพิ่งได้เพิ่งได้มีโอกาสได้ไปลานคนเมืองเหมือนกัน
คือตรงนั้นน่ะผ่านบ่อยเว้ยเคยไปแต่ไม่เคยแบบขึ้นไปหรือไปทำกิจกรรมอะไรไม่มีมันแค่ได้ผ่านอย่างเดียว
อ่า อ่าผมว่าปกติเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรตรงนั้นนอกจากไปไหว้พระวัด
ใช่ ใช่วัดสุทัศน์
เออ
แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีวัดพระแก้ววัดอะไรต่างๆนานาไป
เออมีหลายๆวัดหัวลำโพงวัดสุทัศน์มีเสาชิงช้า
อ่าใช่ ตามเนื้อเพลงเลย
อ่าอะไรวะเนี่ย อ่ะเมื่อกี้เราถึงไหนแล้ววะ
ถึงลานคนเมืองว่าอ่าที่จัดกิจกรรมแล้วก็ถ่าย
อ่า
MV
ไหนดีอ่า
ซึ่งพอไปถึงนี่เราก็พูดกันไปตลอดทางว่า
เอาไว้ เราไปทำไมวะ
เราไปทำไมวะ
คือออกตั้งแต่แบบสิบโมงสิบโมงครึ่งคือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกับแดดกรุงเทพมหานครที่แบบ
มันร้อนจริงๆทุกคน
ร้อนมากแล้ววันนั้นคือขับมอเตอร์ไซค์ไป
อ่าฮะ
ปกติก็จะแบบเอ้ยไปข้างนอกก็จะขับรถไปไงแต่แบบด้วยความที่สถานที่มันไม่มีที่จอดเนาะ
ใช่
ไม่มีที่จอดมากพอ
แล้วที่เขาแจ้งมาว่าที่จอดอ่ะ มันก็ไกลจากตรงนั้น คือมันอาจจะสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตร หรือเจ็ดร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งอ่าบางบางที่เป็นโลก็มี
เนี่ยแต่ด้วยที่ต้องแบกของอะนะ
ใช่คือแบบ
มันก็เลยแบบตัดปัญหาว่าไม่แบกอะไรเลย แล้วก็
เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วกัน
เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็หาที่จอดง่ายเราถึงประมาณเที่ยงเที่ยงพอดี
ประมาณเที่ยง ก็คือช่วงที่เขากำลังเริ่มจะเริ่มถ่าย MV
อ่า เขาเตรียมกันแล้วว่าอ่าจะเป็นยังไงถ่ายซีนไหนอะไรยังไง
เออ ซึ่งก่อนที่แฟนคลับจะมาถ่าย MV เนี่ยช่วงเช้าก็จะเป็นคิว member ที่ไปถ่าย
อ่าใช่เป็นคิว member ถ่ายทีละคนปะที่เห็นแบบหลุดๆออกมา
เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นเดี่ยวด้วยเป็นกลุ่มด้วย
อ่า
ซึ่งแบบคนที่ไปถึงตั้งแต่เช้าก็จะได้ดูน้องๆถ่าย MV กันเนาะแต่เขาก็ไม่ได้ลงโซเชียลอะไรนะแล้วก็มีการแบบ
ใช่ ใช่เพราะเหมือนเขาขอความร่วมมือด้วย
ใช่แบบมีการแบบบอกกันแบบผ่านทวิตว่าเฮ้ยตอนนี้น้องถ่าย
ว่าไม่ให้ถ่าย
MV อยู่อะไรอย่างนี้ใครมาเช้าก็จะได้เห็นเนาะแต่ว่าแฟนคลับก็จะมารวมกันเยอะๆประมาณช่วงเที่ยงแล้วเพราะว่าเขาต้องมาถ่าย
ใช่
MV กัน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องต้องชมโหแบบ
อันนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าช่วยให้รอดตายจริงๆ
ยิ่งช่วยรอดตายทั้งน้ำเอ่ยพอน้ำหมดไอติมหมดเหมา
ต้องขอบคุณ ขอบคุณ เหมา
เหมาแบบเหมาแบบลูกชิ้นเอ่ยชานมแบบร้านชงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออแบบเยอะมาก อันนี้แบบขอบคุณด้อมแมวของเชอมากๆเลยครับคือนอกจากจะจัดยาดมจัดน้ำจัดขนมอะไรแล้วเนี่ยคือพอของแบบของแจกหมดเนี่ยก็คือไปเหมาร้านแบบรถเข็น
อ่า ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ร้านข้างๆมาหมดเลยอ่ะที่แบบน้ำอ้อยไอติมน้ำแข็งใสหรือว่าพวกแบบลูกชงลูกชิ้นอะไรคือแบบโอ้โห
ใช่
พูดแฟร์พูดแฟร์
very good very good ยกนิ้วให้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆคือ
คือแบบโอ้ รอดตายรอดตายจริงๆครับผมแบบสุดยอด
แล้วก็คุณเป็นคนที่ถ่าย MV
ใช่คือ
ส่วนผมไม่ได้ถ่ายนะแต่ผมไป
คือไปกันแบบสองคนก็คุยคุยเฮ้ยพี่ผมอยากถ่าย
อ่า
MV ผมอยากจะมีซีน
ซึ่งก็เอาโอเคเราไปได้เราไปเป็นเพื่อนแบบตอนตอนนั้นซึ่งเราก็คิดในใจว่า
ไปทำไมวะ
ไปทำไมกูไปเป็นเพื่อนมันทำไมแทนที่
ไอ้นี่เลย
คืออากาศมันร้อนจริงๆอากาศมันร้อนจริงทุกคนขนาดอยู่ในเต็นท์น่ะอยู่ในเต็นท์นะไม่ได้ถ่าย
แบบ
MV ด้วยนะยังโอ้โห ร้อนมากแต่ก็ต้องชื่นชมทุกคนที่แบบไปเป็นเอ็กซ์ตร้าถ่าย
คน ว่า
MV วันนั้นอะ
ทนทานทนทายาทมาก
ทนมากแล้วก็อ่ะไม่พูดถึงไม่ได้น้องๆวงโย
ครับ น้องวงโยอ่าน้องมาจากวงโรงเรียนแถวๆคือจำผม
ไม่แน่ใจว่าเป็นสิทธิ์
แถวๆนั้นแหละผมจำไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไรแต่ว่าขอบคุณมากที่อุตส่าห์สละเวลาแล้วก็มาช่วยถ่าย
อ่า ใช่แล้วน้องก็แบบมีเป็นลมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน้องแบบสุดยอดมาก
มาร่วมถ่าย ใช่เพราะแบบ ด้วยชุดด้วยอุปกรณ์คือแบบโหคือแฟนคลับว่ายืนนานแล้วแต่ว่าคือของน้องมันมีของที่แบบมันต้องแบก
ใช่มันต้องแบกชุดก็หนา
แล้วชุดแบบร้อนมาก คือเราเคยแบบเห็นแบบวงโยของโรงเรียนอื่นที่แบบเราเคยไปเล่นด้วยก็แบบโห
อ่ะ
ร้อนนะร้อนมากนะ
ขนาดเราเองเงี้ยเราเราตอนแบบมปลายอะไรเงี้ยเราก็แบบเคยเห็นเคยแบบเคยผ่านกับมันมาบ้างเงี้ยก็แบบ อย่างร้อนทุกคน
โหแล้ว ปีนี้แบบแดดกรุงเทพสุดจริงสุดมาก
สุดมากและ MV เนี่ยต้องรอแดดด้วยนะไม่ใช่แดดร่มแล้วถึงจะถ่ายนะทุกคน
ใช่เป็น MV ที่แบบพอเมฆเริ่มมาปุ๊บอ้าวคัท
คัดคัดก่อนคัดก่อน
เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอรออีกสักสองสามนาทีเดี๋ยวแดดมาเดี๋ยวเราถ่ายต่อเดี๋ยวแสงไม่สวยเนาะเดี๋ยวแสงไม่สวย
เออ เดี๋ยวแสงไม่สวยอะไรเงี้ย
เราอยากให้แบบทุกคนได้เห็นน้องสวยๆเนาะเรารอไปแดดแป๊บนึง ครับ <laughs> ครับ
ซึ่งคือแบบก็ก็ถ่ายกันยาวอยู่ไหมประมาณ
ถ่ายสามสองสามชั่วโมง
ถึงบ่ายสามป่ะ
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามได้เพราะว่า
อ่ะประมาณนั้น
เพราะมันจะมีซีนที่เป็นแฟนคลับอย่างเดียวใช่ไหมซีนที่แฟนคลับวงโย
อ่าใช่ อ่า
และเป็นซีนแฟนคลับวงโยน้อง
อ่าใช่
แฟนคลับกับน้อง
ใช่
แล้วก็มันจะมีซีนแบบซีนแยกอีกของแต่ละกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ป
อ่าใช่
อ่าก็จะแบบโอ้ถ่ายกันหลายรอบถ่ายกันสนุกสนานเลย
อืมก็จริงๆก็อยากเห็น MV เต็มแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาก็ยังไม่บอกเหมือนกัน
เออที่ที่ที่พี่เชอร์เขา spoil มาเขาบอกว่าอาจจะถ้าทันอาจจะเปิดในงานจับมือ
อ
ถ้าทันอาจจะเปิดในงานจับมือเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากเห็น
ืม
MV Premiere ครั้งแรกก็ไปงานจับมือกันเยอะๆนะครับรอบนี้บัตรยังขายได้เยอะเลย
อ่าใช่ ยัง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 มีขายอยู่เขาปิดพีอยู่ไหนนะ
สิบสอง
สิบสองเดือนนี้นะมิถุนายนนี้นะ
ใช่ตอนนี้บัตร
เที่ยงตรงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตอนนี้บัตรยังขายออกได้ประมาณไม่เยอะมากไม่เยอะมากคือถ้าแบบไม่รีบซื้อกันตอนนี้บอกเลยว่าหน้างานแพงแน่นอน
ไม่เยอะมาก แพงมาก
แพงแน่นอนอ่ะงั้นเดี๋ยววนกลับเข้ามาเรื่องบรรยากาศตอนถ่ายนิดนึงแล้วกัน
อ่า
คือผมอะด้วยความที่ไปถึงเที่ยงคือเขาตั้งแถวอะไรก็เสร็จแล้วล่ะระหว่างที่ถ่าย เขาถ่าย MV ก็แบบมีช่วงที่ให้ให้แฟนคลับเดินเข้าเดินออกได้เนาะเพราะแบบบางคนก็ไม่ไหวก็ต้องไปเอาน้ำเอายาดมมาทาน
ใช
อ่าใช้ก็แบบเราก็จะยืนอยู่ประมาณโซนแถวหลังโซนแถวหลังก็คือโซนที่อยู่หน้าเวทีเลยติดรั้วเวทีก็จะอยู่อยู่กับพวกแฟนคลับบ้านพี่เชอร์ข้างหลังเนาะบรรยากาศก็จะแบบแดดอุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาสาดส่องเข้ามาอย่างตลอดเวลาซึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นช่วงท่อนท้ายของเพลงนะครับเดี๋ยวเราเล่นตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ทำตามท่าที่ซ้อมท่าที่ซ้อมมันก็จะมีแบบที่เป็นคลิป
่
member ที่เป็นเซมัสึ
อ่า ที่ที่เขาออกมาเต้นกันอ่ะอ่า
มาออกมาเต้นก็จะแบบ E
E
N
N
K สี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็แบบมีท่าให้มีอะไรให้แล้วก็แบบเอ้ยขอแบบสนุกสนุกหน่อยทุกคนก็จะพร้อมจะกระโดดโลดเต้นกันเต็มที่หุ้ยผมก็ดีมากเลยทุกคนแต่
K อะไรเออ ไป
spare อีก take หนึ่ง
อ่ะอ่ะก็ต้องเข้าใจว่าการการถ่ายมันก็ต้องมีแบบอ่าเทคเผื่อไว้เพื่อกันเสียอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ take เผื่อไว้ แล้วเป็นคำที่เกลียดมากเลยเวลาเข้ากองถ่าย จะถ่ายเอาเอาเพิ่มอีก take ไม่ต้องชมเอาเลย
เออ ขออีกเทคนึง
ขออีก take เลยเสียเวลา
เออ อันนั้นเดี๋ยวพี่ขออีกเทคนึง
เออ
โอเคนะกันเสียเอาพูดอย่างนี้เลยจบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าดีแล้ว
เออ แต่แต่แต่เข้าใจว่าเขาให้กำลังใจไง
เออเราเข้าใจแหละในความอยากให้กำลังใจแหละแบบว่ามันก็ตอแตนะบางทีอ่ะ
เออ คือแบบ แบบเออคือพี่พูดอะแดดไปแล้วไงช่วงจังหวะพูดโอ้แดดมาแดดไปแดดไปแดดไป
โห อืม เออแต่ซึ่งคือวันนั้นแบบน้องหลายคนก็คือแบบแขนคนละสีเลยอ่ะ
ซึ่ง ไม่ จริงๆคือกลับมาจากงานเนี่ยแล้วไปเจอกับเพื่อนอีกวันหนึ่งทำไมนายดำขึ้นล่ะอ่าโดนแดดมาแต่ละคนนี่คือแบบผมกลับมาคือแบบหน้าผากผมแสบมาก
เอาง่ายๆนี่ขนาดไม่ได้ออกไปด้วยหน้ายังแสบเลย
แล้วคือแบบโหเหมือนจะเป็นมะเร็งผิวหนังแต่ร้อนแบบผมไหม้อ่ะไม่ไม่เกรียมอ่ะ
เขาบอกว่าตากแดดมากๆได้วิตามินนะแต่อันเนี้ยไม่น่าจะวิตามินแล้วเลย
อ่าอันนี้อันนี้น่าจะมะเร็งครับโทษที แล้วไปกับน้องอีกคนนึงคือแบบมีรุ่นน้องที่รู้จักก็คือไปถ่าย MV ด้วยกัน
เออ
โหปกติเป็นคนหน้าขาวกลับมาออกมาเป็นกวนอูเลยแดงทั้งหน้าแบบโห
เออตอนตอนเดินออกมานะแดงจริงอ่ะแล้วคือแบบได้เจอแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแบบโหทุกคนแม่งพยายามมากบริกูดมาก
โห แบบก็มี moment ประทับใจอยู่แล้วตอนช่วงถ่าย MV ก็มีช่วงที่แบบเขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวให้ทุกคนมองมามอง
เขาจะมีแฟนคลับที่เป็นแบบ
มีแฟนคลับที่แบบเป็น
ที่เขาต้องนั่งวีลแชร์อ่ะ
ต้องนั่งรถเข็นอ่าอันนี้ก็เข้ามาร่วมถ่าย MV ด้วย
ใช่
แล้วก็จะมีช่วงที่เขาแนะนัดแนะกันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมองที่ผู้กำกับนะครับเดี๋ยวที่ซะว่าเป็นพี่เชอร์แล้วพี่เชอร์ก็เดินออกมาจากข้างหลังตรงเต็นท์ที่พักอะออกมาเป็นแบบตัว
อ่า
mark ให้
เออเป็นแบบว่ากำลังใจให้ทุกคนเลยอะว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเชิญออกไปยืนให้เลย
เออ แล้วก็มีแบบช่วงที่จังหวะที่แบบอัดอาถ่าย MV กันอยู่แล้วแบบน้องๆวงโยบางคนแบบไม่ไหวแล้วเขาเป็นลมก็มี member ที่อยู่ข้างหน้าเห็นแล้วแบบคอยเรียก staff คอยดูแลให้อยู่
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ก็แบบ
ซึ่งซึ่งซึ่งฝั่งนั้นน่ะผมผมอยู่ใกล้เหตุการณ์ก็ผมว่าเห็นแบบเออเมมก็แบบว่าพยายามจะเรียกแล้วก็เข้าไปแบบช่วยอ่ะถึงว่าเขาจะทำอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าด้วยกฎของเขาเองอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบน้องก็พยายามที่จะแบบ
อ่า อ่า
take care คนที่มาร่วม MV ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ซึ่งแบบเป็น moment น่ารักน่ารักระหว่างแบบ ตรงเนี้ยของ member แล้วก็ระหว่างแฟนคลับกันเองก็น่ารักนะแบบเอ้ยแบ่งน้ำแบ่งยาดมแบ่งร่มแบ่งอะไรกันใช้
อืม ใช่ใช่
ก่อนจะถ่าย MV เสร็จมีผู้บริหารของ บี เอ็น เค ท่านหนึ่ง
ก็คือพี่จ๊อบนั่นแหละ
ชื่อย่ออ่าพี่จ๊อบเลย
<laughs> ไม่ต้องชื่อย่อแล้วก็คือพี่จ๊อบนั่นแหละพี่จ๊อบเขาก็ออกมาพูดว่าอ่าเดี๋ยวจะ
อ๋อไม่ไม่ต้องชื่อย่อนะ ก็เดิน แจกบัตรจับมือ
อ่าใช่คนละหนึ่งใบ
แบบเหมือนค่าจ้างเอ็กต้า
อ่าเอ็กซ์ตร้า
สองใบได้ไหม <laughs> รอที่เป่งเลย
ก็คือแบบอ่าโอเคมันก็เป็นสินน้ำใจอะนะบัตรจับมือคนละใบอะไรเงี้ย
อ่า ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าแบบแต่ตอนแรกมาก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว
อันนี้เข้ายังเข้ายังได้ยังเข้าเข้าเรียบร้อยแล้วไหมบัตรจับมือที่เขาแจก
ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้าเลย เบอร์เบอร์ยังไม่แจกด้วย <laughs> ก็แบบไม่ก็ถือว่าแบบเออเราตอนแรกเราไปเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วไงแบบไปไปร่วมสนุกถ่าย MV เฉยก็ได้ถือว่าถ้าเขาแจกบัตรมือก็โอเค
ตอนนั้นใจผมนี่อยากจะวิ่งเข้าไปเลยนะ
แต่ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว
แต่ไม่ทันแล้ว
ถ่ายอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะก็ถึงเวลาที่จะจับจองพื้นที่รอดูโชว์เนาะ
เออ
ก่อนหน้านี้ก็แบบไปแยกย้ายไปกินข้าวกลับมาเริ่มโชว์ประมาณห้าโมงครึ่งถือว่าตรงเวลา
ห้าโมงครึ่งใช่ก็คือแบบอ่ะโอเคทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไอโซนตะกล้องอ่ะตอนแรกที่เห็นอ่ะมันไกลมากเลยนะแต่พอแบบเออปรับไปปรับมาเอ้ยก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าด้วยทรัพยากรตากล้องอะไรเงี้ยแบบโอ้โหบันไดสูงบ้างผมก็แบบเฮียตรงไหนดีว่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเรามีแค่กล้องไม่ได้มีบันไดไม่ได้มีอะไรเขา
มีแค่ใจจะไปสู้อะไรเขาได้
มีแค่ใจจะไปสู้เลย แต่คือก็ก็ได้ก็ก็ก็ถ่ายรูปมันได้ก็นั่นแหละไปดูที่เพจ
เค บี เอส
เค บี เอส สี่สิบแปด ไปดูได้เลยครับ
เคยก็แบบแล้วอันนี้ก็จะมีโซน kids zone ให้ด้วยเนาะ
ใช่
ข้างหน้า
คิดโซนก็คือแบบตั้งแต่ประถมจนถึงมต้นอ่ะที่
โอ้ kids zone นี่บอกเลยว่าเฮฮาที่สุดและเด็กแบบโอ้โห
โอ้เด็กกรี๊ด
กรี๊ดแบบโอ้
แบบพี่เชอร์แต่วันนั้นพี่เชอร์สวยมากสวยจริงๆและชุดไอตากาต้านี่คือเขาแบบเชอร์สามขวบจริงๆวันนั้นนะ
อ่าเอ้ยเราก็คือเพลงแรกขึ้นมาเพลงไอตากาต้าเลยถูกไหมเป็นเชิญกับรุ่นสี่
ตอนโชว์ ใช่ไอตากาต้า ใช่ใช่เชอร์กับรุ่นสี
แล้วก็เพลงที่สองเป็นอิวาเกะเมบี
อีวาเกะเมบีเพลงที่สามเป็นคุกกี้
ที่
แล้วก็พูดคุย
เอ่อ
เอ็ม ซี กันนิดนึง
เอ็มซีนิดนึงแล้วก็
แล้วก็สี่สี่คนเต้นให้นามิดะปะ
นาบิดะปะไม่แน่ใจว่านาบิดะก่อนหรือว่า
หรือว่า
บี เอ็นเคโฟร์ตี้ก่อน
บี เอ็น เคก่อนเออเอ้ยอ๋อ บี เอ็น เค ก่อนแล้วค่อยมานามิดะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเข้าแบบครบรอบหกปีจริงๆ
อ่า อ่าซึ่งเพลงบี
ของ
เอ็น เค นี่ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของมันดีดีที่สุดแล้วเพราะว่าเขาได้มาเต้นหน้าวัดสุทัศน์กับเสาชิงช้าแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ย โอ้โหเนื้อเพลงร้องมาตั้งนานกว่าจะได้เต้นหน้าวัดสุทัศน์กับเสาชิงช้า
ใช่แล้วก็ หลังหลังหลังจากจบนั้นเสร็จก็จะมีโปรโมทการท่องเที่ยวใช่ไหมของอ่า
ใช่
กรุงเทพที่ผู้ว่าหรืออะไรวะ
อ่าเป็นรองเป็นผู้ช่วยเอ้ยรองรองผู้ว่า
หรือ เหรอ
น่าจะใช่น่าจะรองผู้ว่า
ผู้ว่าถ้าถ้าถ้าผมจำข้อมูลอะไรผิดไปยังไงก็คอมเมนต์บอก
อ่ามาเสริมมาเสริมในนี้แล้วกัน
หน่อยแล้วกันเออเพราะผมก็จำไม่ได้จริงว่า
คือผมไม่แน่ใจว่าระดับสคริปต์ว่าอันไหนมันมาก่อนมาหลังนะแต่จำได้คร่าวๆว่ามีมีประมาณนี้
อืม ใช่ที่เขาโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวในกรุงเทพอะไรเงี้ยของ
ใช่จะเป็นเหมือนจะจัดเป็นกิจกรรม
สสสเอาวะ
ไม่รู้ของกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ
อ่าของกรุงเทพมาแหละอะไรผมก็ไม่รู้จริงๆอ่าใช่
จะจัดเป็นกิจกรรมร่วมกับ บี เอ็น เค คนนี้ เนาะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเขาคงจะค่อยๆปล่อยออกมาอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูก็
ใช่ ไอหลัง
หลังจากสัญญานะใช่ไหม
อ่าใช่หลังจากสัญญานะ
ก็จะเป็นเพลงฮาร์กตะไวรัส
อ่าฮากาตะไวรัส
ฮาร์กตะไวรัสแล้วก็เพลงเทโมเดโม
อ่าฮะ
แล้วก็มาตะ
มาตะโอเค
อ่าแล้วก็จะเป็นสายซับ
อ่าฮะ
แล้วมีเพลงเซอร์ไพรส์เป็นยูเมวานิเกไน
อ่า
เพลงของ ซี จี เอ็ม เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นเพลงรองอีกสองเพลงชื่อเพลงว่าฮาจิเมเตะโนโฮชิ
อ่าฮะ
นี่เพลงลมกับตัน
ใช่เพลงยูนิตติดยศ
อยู่ติดยศแล้วก็จะมีน้องฟอนกับแจลลี่เข้ามาด้วย
<laughs> ใช่ใช่ก็จริงๆก็คือ unit ติดยศหมดแหละเพราะอยู่แลฟอนต์ก็อยู่คาร่า
คาร่า
อ่าเจลลี่นี่ก็เป็น center ของ
ไม่รู้วันใหม่
อ่าวันใหม่ใช่
วันแรกหรือวันใหม่วะ
วันใหม่วันใหม่
วันใหม่โอ้ยเหี้ยเบอร์หมดแล้ว
ถูกแล้ว
แม่งฤดูใหม่วันแรก
เออ
แล้วก็เพลงสุดท้ายก็จะเป็นเพลงซิโยซะโตโยวาซะโนไอเดไอดาไอดาเด
อาจ อาจจะอ่านยากไปบ้างแต่คือคือนั่นแหละเพลงที่สามของซิงเกิลสิบสี่
ซึ่งก็แบบเป็นเพลงที่แบบร้องด้วยกันสี่สี่คน
ร้องด้วยกันสี่สี่คนเลย
ซึ่งแบบเพลงที่เชอร้องมาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆขึ้นทีละที
ใช่ค่อยๆขึ้นกันมา
ก็เป็นเพลงที่ถ้าฟังในงานอ่ะคือเราฟังไม่ค่อยชัดแต่รู้สึกว่าเป็นเพลงเป็นเพลงที่
ไม่มันมี story ทั้งสามอันเลยอะ
เออ คืออันนี้ story หมดไอเพลงสำหรับเพลงสุดท้ายผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่น่าจะเป็นเพลงที่สำหรับเพลงแก๊สของพี่เชอที่แบบเป็นเพลงเพื่อเพื่อเพื่อบอกลาแฟนคลับจริงๆ
ใช่ เพื่อเพื่อเพื่อบอกลาจริงๆอ่ะแล้วก็เพื่อบอกลาน้องๆด้วยเออ
เพราะว่า เออเพราะว่าตัวตัวซิงเกิลหลักผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ feel ของการบอกลามันแค่การฝากวงฝากสิ่งที่เขารัก
อืมฝากวงต่อไปด้วยอ่ะ
เออแต่ไอการบอกลามันคือเพลงสุดท้ายเออ
ฝากบี เอ็นเค ด้วยนะคะที่เชิญ คอนเซปต์คอนเซปต์ไงที่ที่เชอพูด
คอนเซ็ปต์ แล้วมันเป็นคอนเซ็ปต์ของเพลงนะจริงๆนะเพราะว่าแบบให้ดูแล
เออ ให้ดูแลต่อไปด้วยเออ
วงที่เขาเขารักเขายังรักอยู่เขาก็เออฝากดูแลต่อด้วยนะ
ก็
อันนี้คือ list เพลง
เขาก็จะไม่ได้อยู่ในฐานะ member แล้วไง
ใช่ในฐานะ
เขาก็จะออกมา
เป็นจีเอนิน
ในฐานะชีเอนินซึ่งเป็นคุณแม่แล้วกัน
เป็น
เป็นคุณแม่ของลูกๆตอนนี้
ผู้ดูแลวงนะฮะ
เออเป็นผู้ดูแลวงเป็นแม่แล้วตอนนี้ <laughs> เชอร์กลายเป็นแม่ไปแล้ว
ใช่อะไรประมาณนั้นซึ่งก็แบบสามารถไปย้อนดูไลฟ์ได้ในอ่า YouTube ช่องของ บี เอ็น เค เนาะ
ใช่ช่องของ บี เอ็น เคเลยเพราะว่าเขาจะมีไลฟ์ตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นคอนเสิร์ตยันจบคอนเสิร์ตเนี้ยแล้วก็ในนั้นก็จะมีเรื่องอ่าอะไรนะฟุกุโอกะด้วยปะ
ก็เป็นอีก เดี๋ยวฟุกุโอกะใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีโหวตฟุกุโอกะซึ่งน่าจะเปิดโหวตยัง
ยังไม่แน่ใจก็ต้องรอเขาประกาศอยู่ดีเพราะว่าในงานเขาก็แค่พูดไว้ว่าเออให้จับเป็นทีมใช่ไหม
ใช่แต่รอ เดี๋ยวจะมี จับเป็นทีมแล้วโทเค็นที่โหวตครั้งนี้ไม่ใช่โทเค็น burn
ไม่ได้ burn เป็นโทเค็นล็อก
เป็นล็อกเฉยซึ่งก็แบบครั้งก่อนนี่คือแบบ
อ่ะ burn ทิ้ง
ล้มละลายคนโหวตก็คือแบบเชี่ยกูจะโหวตนี้เพราะว่า
เออก็คือปาทิ้งอ่ะปาทิ้งปาขว้างเลยอ่ะ
รอบนี้ก็น่าจะแบบโหตุนเสบียงกันให้เพียบพร้อมใช้งานนี้เส่ร็จเดี๋ยวใช้รอบงานต่อๆไปได้เลย
ใช ใช่ไม่น่าจะมีอะไรนะมั้ยหรือว่ามันก็หมดแค่นี้แหละที่เราจำได้แล้วก็จะเป็นบรรยากาศแบบเออตอนส่งอะไร member อย่างเงี้ยเออใช่
ไม่น่ามีอะไร ใช่ ตอนรอส่งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบไม่มีไม่ค่อยมีอะไรแล้วเพราะว่าบรรยากาศงานโดยรวมคุณสามารถดูในไลฟ์ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้
ใช่เราเราเราก็แค่มาพูดคุยแบบเออให้มันแบบ อยากอยากทำอ่ะเอาง่ายๆนะอยากทำคลิปเฉย
เออ คืออยากอยากจะเล่าอยากจะเล่าบรรยากาศของช่วงถ่าย MV ให้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะอากาศมันร้อนนะแต่ว่าเราได้เจอแบบบรรยากาศของแฟนคลับ
ๆเออใช่ อากาศมันร้อนตอนบ่ายๆก็
ตอนบ่ายๆไม่บ่ายด้วยเที่ยงเลยโอ้โห ไม่ไหม้เลยแต่ว่าแบบก็ถือว่าเป็นอีกวันที่สนุกดีแต่ก็ยังถามตัวเองว่าไปทำไม
ใช่ ใช่ตลอดทางนะอันนี้ย้ำว่าตลอดทางจริง
ตั้งแต่ขาไปจนขากลับไปทำไม
ๆแล้วกลับอ่ะ แล้วคือขากลับต้องนั่งแบบลงรูปในแบบ
หลังมอไซค์
เออหลังมอไซค์อ่ะที่แบบเออต้องคอยอัปเดตว่าอันนี้คืออะไรทำไมต้องแจ้งคน <laughs> แบบโอ้เหนื่อยมากผมว่าน้องเหนื่อยกว่า
แต่น้องมีเอนะ
แต่น้องตื่นเช้านะ
เออว่ะ
<laughs>
แล้วใน setlist ที่รอบนี้จัดมาพี่นัทชอบเพลงไหนจำได้ไหมจำเพลง
ลิสเหรอ
ใน setlist อ่ะเอาเอาเซต
ยังไงก็ต้องเป็นคุกกี้เว้ย
ที่เหรอ
เพราะว่าอันนี้ก็คือน้องเราด้วย
อ่า
คือเราอ่ะไม่ค่อยเห็นเอาอันนี้ส่วนตัวนะคือไม่ค่อยได้เห็นนายใส่ชุดคุกกี้ขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า เพราะแบบเออ
แล้วคือแบบแล้วมันเป็นรุ่นสองทั้งหมด
เออเออเพราะไอ้สามเพลงแรกมันแยกรุ่นเลย
แยกรุ่นเลยคือเพลงแรกก็คือเชอร์ต้องแบบเหมือนแบบอ่ะมาดูแลรุ่นสี่แล้ว
อ่า
เขาแบบแล้วก็เป็นเพลงที่สองก็จะเป็นแบบรุ่นสามทั้งหมด
เป็นรุ่นสาม อ่า
อิวาเกะ
อยู่โอเค
อ่าใช่แล้วก็
เป็นคุกกี้
รุ่นสองคือเหมือนเชอร์เขาแบบว่าก็เป็นรุ่นที่บุกเบิกมากับเขาด้วยกัน
ก็เป็นคุกกี้แล้วซึ่งรุ่นสองก็จะมีมิโอริด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อื
เพราะว่ายืนยืนข้างๆวีถ้าจำไม่ผิดนะ
ม เพราะก็จะมีรุ่นหนึ่งขึ้นมาสองคนเพลงนั้นอ่ะเพราะว่ามีสัจจังกับมิโยริ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิด
ก็นั่นแหละจะรวมรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
อ่าใช่ ก็คือเหมือนเขาก็เปรียบเทียบว่าเป็นรุ่นที่บุกเบิกกับเขามา
พูดคุยกันนิดหน่อยแล้วไป บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
อ่าแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ได้ดูที่ได้ดูจริงๆแบบดูใกล้ๆแล้วแม่งเต้นสิบหกคนแบบใกล้ๆจริงมันไม่ได้เหมือน
อ่า
theater นะไอ้นามิดะ
อาบิดาโอ้อันนี้อันนี้เต็มเต็มเต็มวงเลยนะ
ใช่ เต็มวงเลย
สี่สิบสี่คนเลยนะ
ก็คือแบบเยอะมากรอบนี้คือเยอะมาก blocking ดีมากลายเต้นดีมาก
แล้วเป็น แล้วเป็นเพลงเวอร์ชันเต็มด้วยถูกไหม
ใช่
เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นนามิดาเซอร์ไพรส์ในโชว์นะ
ใช่ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะหายาก
อย่างอ่ารอบที่แล้วเป็นเซอร์ไพรส์ของเปิดตัวอีวาเกมเอบีซึ่งเอาเอาบี
เอาเอาเพลงที่
ทรี กับ เอ็น ไฟว์มาสลับ co กัน
ไฟมาสลับทีมอ่า
อ่า
ซึ่งรอบนี้ก็เป็นแบบนามิดาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์จริง
เพราะว่าไม่ได้เห็นแบบโชว์แบบนี้นานมาก
ๆใช่
ซึ่ง ไอเพลงพวก unit แยกๆเนี่ยที่แบบชอบอ่ะผมชอบไอเพลงนี้เว้ย ยูเมวานิเจไน
อ๋อเออ
เพราะไม่นึกว่าจะเอามาด้วย
ใช่แล้วมันขนลุกจริงเพราะว่าแบบคือเราก็ไม่ได้ดูสดแบบที่เขาไปเปิดตัวเชียงใหม่ถูกปะล่ะ
เออ เออ ก็คือแบบ
แล้วตรงเนี้ยเราได้ดูสดอ่ะถึงถึงถึงจะไม่ใช่ original ที่แบบ
เป็นเชียงใหม่อ่า
ซี จี เอ็มจริงๆอ่ะแต่คือแบบเอ้ยนี่มันก็สี่สิบแปดเต้นนะเว้ยอะไร
ซึ่งแบบถ้าถามว่าในเพลงเปิดตัวของรุ่นสี่กับรุ่นสอง ซี เจ ซี เจ กับ บี เค รุ่นไอเพลงสองเพลงล่าสุดวันใหม่ไอ้วันแรก
วันใหม่ดิ
เออวันใหม่กับ
วันแรกนู่นเลยนะ
เจไกลเลย
ย้อนกลับไปนู่นเลยนะ
วันใหม่กับไอเพลงจะไม่หนีจากความฝันผมชอบจะไม่หนีจากความฝันรู้สึกว่าเพลงมันแบบจังหวะมันสนุกสนานมากกว่า
ใช่ใช่เพลงเพลงเขาแบบว่า
มันมีความแบบไอดอลอะมันมีความไอดอลมากกว่าซึ่งแบบเชี่ยชอบ
เอ่อ อนิเมะอ่ะอนิเมะเลยอ่ะ
เพลงอนิเมะเลย
อนิเมะสักเรื่องหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบนักกีฬา
แล้วผมอะ แล้วตอนแรกผมอะตอนเพลงขึ้นมาผมนึกภาพเป็นออไว้ยืนยืนที่เหรอแล้ว
ไหนก็เป็นได้นะ
นายก็เป็นได้ที่ฮีโร่อะ แบบ โอ พี โอ พี ของไอ้มาฮีโร่ขึ้นมาเลยอะ
เออสุเมธ
อะไรอย่างนี้ซึ่งแบบเออสนุกดีสนุกดี
ใช่แต่ก็คือแบบจริงๆอ่ะก็ทั้งช่องได้ไปกันอยู่สองคนอ่ะก็ไม่รู้
เออ ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยเยอะเพราะว่า
เออเอาแล้วมาคุยเยอะเพราะว่ามันก็เป็นความคิดเห็นสองคนซึ่งแบบว่าอ่ะก็นั่งคุยกันมาก่อนแล้วว่าอ่าเราเราจะคุยอะไรกันบ้าง
มันเหมือนแบบเป็น ซึ่งถ้าใครได้ไปในงานนะครับหรือว่าได้ดูผ่านไลฟ์ ชอบตรงไหน มาแชร์กันได้แต่ถ้าใครได้ไปใน่งานคุณมาช่วยมาช่วยมายืนยันกับพวกผมเลยว่าวันนั้นร้อนจริงๆแล้วก็บรรยากาศ
ใช อ่า สี่สิบบวกอะไรเงี้ย
เออแล้วก็บรรยากาศในงานเป็นยังไงผมอยากจะรู้จากมุมมองของพวกคุณมากว่าเอ้ยในฐานะคนที่ได้ไปร่วมงานเหมือนกัน
เออ
มาเล่าให้ฟังกันหน่อยว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศงานบรรยากาศตอนถ่าย
ใช่
MV บรรยากาศการเปิดตัวซิงเกิลช่วงระหว่างรอส่งหรือว่าอะไรก็ตามแต่มาเล่าให้ฟังกันได้แลกเปลี่ยนสนุกสนาน
ใช่ แต่จริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะอยากจะถ่ายคลิปวันนั้นเลยอะ
เออแต่ไม่ไหว
แต่ไม่ไหวจริงๆมันร้อนมากคือแบบเอออยากจะไปคุยกับคนนี้นะว่าเออเป็นยังไงครับแต่ยอมแพ้ว่ะ
ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง
ทุกคนขอโทษ
ขอโทษเพราะว่าคนที่จะไปสัมภาษณ์ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
คือจริงๆอ่ะมีคลิปตอนเปิดด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวจะใส่ไหม
เดี๋ยวใส่ไว้ตอนท้ายแล้วกัน
อ่ะว่าอันนั้นเราเปิดจริงๆแต่หลังจากนั้นไม่ไหวแล้ว
ใส่ไว้ตอนท้าย ไม่ไหวแล้วคือ
ให้ดูแสงแดดจากตอนนั้นได้เลย
เออ เออเอ้ยเสริมนิดนึงยูเมวันที่เจนได้ที่เอามาเล่นน่ะ
เออ
ใน MV อ่ะจะมีเสียงพี่นีนะบอกว่าสู้ๆนะ
อ่า
ซึ่งในโชว์
ในนี้ก็มี
ในนี้จะไม่ใช่เสียงพี่นีนะเป็นเสียงพี่เชอร์
อ่า เหรอ
ใช่เป็นเสียงพี่เชอร์สู้ๆนะตอนท้าย
อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมก็จะลองไปฟังเหมือนกัน เพราะว่าวันนั้นก็มัวแต่เดินหามุมถ่ายรูป แต่ว่าก็ได้ฟังได้ซึมซับบรรยากาศอยู่
ใช่ครับ
แต่วันนั้นก็ลมแรงเหมือนกันนะตอนเย็น
โอ้ยตอนถ่ายมีไม่เห็นแรงนี่เลย
เออ โอ้ยแต่นี่มันเย็นไง
อ๋อ
เออ ตอนเย็นแล้ว แล้วคือต้องต้องไอ้นี่ด้วย
โอเคโอเค
บ้านบ้านเชอเขาแบบหูไฟไฟเขาอลังมาก
โอ้ป้ายไฟ
แล้วปล่อยไม่ได้
ใหญ่ ปล่อยไม่ต้องต้องส่งคนไปยืนถือป้ายไฟคนละอันนะเพราะว่าแบบโหลมพัดคือปลิวอ่ะ
เออ จริง คือเขาก็อยากดู แต่ว่า ก็ต้องยืนอยู่นี้มันก็ต้องแลกกัน อาจจะผัดเวรกันอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
เออ ซึ่งแบบป้ายไฟใหญ่เยอะมากทุกคนทุกบ้านมีป้ายไฟ
ใช่ ทุกบ้านมีป้ายไฟน้องน้องน้องที่แบบ
นะฮะ
อ่า มีป้ายไฟอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ได้เห็นกันหมดนะป้ายไฟ
ซึ่งก็แบบขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่คอยสนับส่นุนน้องจนแบบ
ใช
มาถึงวันนี้แล้วกัน
ใช่
ก็ฝากฝากดู บี เอ็น เค ต่อไว้ด้วยนะฮะ
ใช่
ก็ยังฝาก บี เอ็น เค ด้วยเหมือนพี่ที่พี่เจอฝากทุกคนนะครับเราก็ฝากทุกคนรักในวงนี้ต่อไปแล้วกัน
ใช่ อ่า ใช่
ถึงมันจะมีปัญหาเยอะแยะก็เถอะแต่ว่าฝากดูน้องๆหน่อย
เออเดี๋ยวฝากด้วยก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะมีอีกสองอีเวนต์
มีอีกเหรอ
อ้าว งานจับมือไง
เชี่ยมีอะไรกับไอ้โก้ยบัตรจับมือยังไม่ได้ซื้อเลย
เออ และอะไรอีกรู้ไหม อินดี้แคมป์
อินดี้แคมป์
อินดี้แคมป์ อินดี้ใจ
เฮ้ยอันนี้ผมขอโทษก่อนเลยทุกคนคือไอ้วันที่มันมีงานเปิดตัวอินดี้แคมป์ที่สามย่านผมไม่อัดคลิปแล้วเว้ยผมมีผมมีอัดคลิปไว้แล้วคุยกันประมาณชั่วโมงนึงโทรศัพท์ตัดตั้งแต่สิบนาทีแรก คือแบบผมอัดต่อผมไม่สามารถอัดอีกรอบได้แต่ว่าแบบขอโทษจริงแต่ถ้าเกิดอยากดู
เดี๋ยวเอาแปดนาทีนั้นลงให้ดู
ไม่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 ลงแล้วลบไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวผมจะกลับไปทำมาให้นะครับถ้าอยากดูวันแบบบรรยากาศฟังบรรยากาศงานเปิดตัว
ใช่ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นหลังคอนเสิร์ตเลย เพราะว่าคุณกับผมดูคนละรอบอยู่แล้ว
อ่าใช่
อาจจะได้มีแบบมาพูดกันว่าอ่ะของรอบนี้เป็นไง
ใช่
ของรอบนี้เป็นไง
ใช่อันนี้อันนั้นอันนั้นก็เป็นเป็นงานของอินดี้แคมป์ไปเลย
ก็อาจจะเกริ่นไว้ก่อน อ่ะเป็นอันของอินแคมไปเลยก็พูดบอกให้ฟังไว้ว่า
ซึ่งแบบ
อ่ะ เดี๋ยวมันอาจจะมีอีกคลิปสองคลิปนี่แหละ หรือว่าอาจจะมีคลิปเดียว
อ่า
เพราะว่างานจับมือคงไม่ได้ทำ
เออ
เออ
ผมไม่ได้ทำเพราะว่าบัตรน้อย
บัตรน้อย เพราะว่านี่ก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
บัตร
กะว่าอาจจะไม่ได้เข้าเลย
รอบนี้
เพราะว่า
รอบนี้แบบถังแตก
อืม ถังแตกจริง
ถังแตกจริงแต่ผมอาจจะมีเดือนหน้าผมอาจจะมีนี่เป็นโอเอ็นไอ
อ่า ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมตัดออกไปแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ไปผมไม่ได้จอง
เออเดี๋ยวผมอาจจะมาแบบพูด อาจจะมาเล่าบรรยากาศเป็นโอเอ็นไอให้ฟัง
เพราะว่าโซโซ โซเอาไปแล้วด้วย หลังจากนี้อาจจะมีแบบโรดโชว์ ผมไปกับใครบ้างอ่ะ อ่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะมี
อ่า
อี พี ที่ดูคุยกับ
อ่า
คนบุคคลในตำนาน
บุคคลในตำนานอีกแล้วอ่ะ
อาจจะได้เจอกันอีก ก็ก็ถ้าไปออกกับเขาเรื่อยๆ
เฮ้ย
ก็จะพยายามถ่าย มาให้ทุกคนได้ดูว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็จะพยายามทำเป็น
ก็
อี พี ที่มันไม่จำเจที่มัน
ไม่ซ้ำแล้วกันเออ
มันไม่ใช่ react อะไรอย่างเงี้ยอ่าทุกคนอาจจะดู
แบบพูดคุย
react เพราะช่องเรามันก็ react อยู่แล้วอ่ะ react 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 ก็อาจจะพยายามหาคอนเทนต์อื่นมาทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเรา ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวอันนี้ก็คือถือว่ายาวมากแล้วอ่ะเดี๋ยวถือว่าเดี๋ยว
อ่าโอเคประมาณนี้ ใช่ยาวมากสำหรับสองคนคุยกันเลยแหละ
กลัวว่าจะยาวไปนะฮะสำหรับคนที่ได้อยู่ในงานอย่าลืมนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันได้หรือว่าใครที่ได้ดูไล่ฟ์แล้วเห็นอะไรที่แบบเอ้ยชอบหรือว่าอยากจะพูดถึง
อ่าโอเค ใช
พี่เชอร์พูดถึงวงเอ่อ
วง บี เอ็นเค
บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท หรือว่าพูดถึงเพลงสัญญานะพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมอ่ะฝาก
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกที React
ใช่
ของเพลงนี้
ใช่ครับมีแน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ ขอไปแค่นี้เลย
ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับทุกคน
ครับสอง
เจอกัน คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราวรชชนะฮะอาจจะเปิดแปลกที่แปลกตาไปนิดนึงวันนี้คือ วันที่เท่าไหร่นะ
เอ่อวันที่สอง
วันที่สองมิถุนายนนะครับวันถ่าย MV สัญญานะที่ที่ไหน
ลานคนเมือง
ลานคนเมืองนะฮะแล้วอันนี้คือหลังจากที่ทุกคนถ่าย MV มาเสร็จแล้วก็
ยังไม่เสร็จด้วยพักอยู่
ว้าว <laughs> ยังไม่เสร็จด้วยนะและนี่ก็คือสภาพนะฮะ สภาพของคนที่
ปล่อยเข้ากล้องหน่อยปล่อย
<laughs> เพิ่งไปถ่ายมา
นู่น คนถ่าย
<laughs> โอเคนะฮะ
นี่ก็คือแบบคลิปพูดคุยหลังดูถูกไหมแต่เปิดเปิดคนละที่เลย
อ่าเปิดคนละที่ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปคุยหลังตอนหลัง MV จบเอ้ยตอนถ่าย MV จบกับจบงานเปิดตัว
ก็ จบงานแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมี react ก็น่าจะรวมกับ react ไปเลย
ไม่ต้องรวม
ไม่ต้องรวมเหรอ
การการเปิดตัวคุยกว่า MV จะออก
อ๋อเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ไป อ่ะวาร์ปเลยแล้วกันแค่นี้แหละ